มาพี่น้อง ตำบักถั่ว สู่กิน เมนูนี้ คัก นี่บักถั่ว ตำแซ่บๆจักบาท ถั่วนี่บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ปลูก กินเอา มีเบิดอยู่ในสวนพี่น้อง อ่ะ ตำมาเลยพี่น้อง อ่ะ มาปรุงเลยพี่น้อง ใส่บักนาว ผงชูรส
มาเลย มาเลย
โอ้ ตำแบบบ้านๆเฮาแหละพี่น้อง
เฮ้ย อีนายเหี้ยน มาแม่ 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 มาเด้อ มาเด้อ นี่จะตำจานนี่ ตำจาน
อ่ะ ตำนี่แหละพี่น้อง
หยุด ดมนี่หยัง
มันก็ปิ้งไก่
ขึ้นมาในห้องน้ำแต่ละมาขึ้น ดึงเกียงออกจาก
ชิมมัน น้ำปลานิดนึง นัวพอดี มาพี่น้อง ตักกันมา เสิร์ฟได้ครับตำถั่ว ยั่วๆ